ไป
อุ้ยเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นว่ะ
มีของขวัญเซอร์ไพรส์อันนี้วันสุดท้ายแล้ว
จบแล้ว
อ๋อ
ปิดเทอม
อันนี้ปิดเทอมแล้วเหรอ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ได้อะไรอยากได้อะไร
อยากได้อะไรเงิน
มาเฉลยก่อน
โอเค
ตั้งสองสามตันนะ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ไม่ มีภารกิจก่อนเดี๋ยวล้างห้องน้ำก่อน
ฮะ
แล้วเดี๋ยวตอนล้างมันจะมีช่วงรอ15 นาทีเดี๋ยวจะให้ซื้ออะไรก็ได้ใน15 นาทีนั้น
ใช่
โอเค
เอ๊ะ
หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าแม้แต่ห้องน้ำที่ดูสะอาดเนี่ยก็อาจจะซ่อนแบคทีเรียและไวรัสที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยก็ยิ่งต้องใส่ใจมากขึ้นเลย ความผิดปกติของระดูขาวที่พบบ่อยของเราเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเกิดจากการสัมผัสที่ไม่สะอาด หรือการใช้ห้องน้ำสาธารณะที่ไม่ถูกสุขลักษณะก็เป็นได้นะทุกคน เพื่อให้ห้องน้ำสะอาดและถูกสุขลักษณะนะคะ ฟังก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้น้ำยาทำความสะอาดสูตรอัลคาไลน์ทุกคนอย่างแบบโลกิสซึ่งผลิตภัณฑ์นี้แตกต่างจากน้ำยาทำความสะอาดทั่วไปที่เป็นกรดในท้องตลาดทุกคนสามารถฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อี
99.99% เลย แล้วก็มีการใช้งานที่หลากหลายนะคะ สามารถทำความสะอาดทั้งแบบโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้ารวมถึงพื้นได้ด้วย
เจ๊เจ๋ทำไมตอนล้างห้องน้ำแล้วมันมีกลิ่นอะ
ไม่ต้องตกใจไปนะคะ กลิ่นนี้เกิดจากสารที่ชื่อว่าโซเดียมไฮโปคลอไรต์ซึ่งเป็นสารฆ่าเชื้อคุณภาพสูงที่ใช้ในโรงพยาบาลและสระว่ายน้ำเพื่อให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะ ก็แนะนำให้เปิดหน้าต่างหรือพัดลมเพื่อระบายอากาศนะคะ และที่สำคัญเลยคือห้ามนำไปผสมกับน้ำยาทำความสะอาดชนิดอื่นนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาที่อาจจะทำร่วมกันและเกิดอันตรายขึ้นได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค้างไว้ประมาณ 15 นาที อยากได้อะไรให้ซื้อเลยไปวิ่ง
ไปไหน ไป คุณทุกคนในช่องมากๆนะครับ
ผลลัพธ์ครับผมเป็นไงบ้าง สะอาดหมดจดสุดๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องเชื้อโรคช่วงปีใหม่แล้วส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความสะอาดกันดีกว่า ถ้าห้องน้ำสกปรกนะคะ ก็อย่าลืม Logeski นะคะผม อะไรไม่ดีก็รีบชะล้างออกไปในปีนี้กัน